สบายดีพี่น้อง ลบมาแต่สอนผัดเจอสาวจ่อย ยังท่านได้เมื่ออยู่ นางไปหาเฮ็ดมาได้บ่เนาะ ห่วย ขนาดขุดใหม่เฮ้ย นางขูดเทศเหรอวะ
ไปสัตว์เด้อ
โอ้ เป็นมัน เอาเฮ้ยนังบ่ทันได้เมื่อติเฮ้ย
สวัสดีพี่น้องยังบ่ได้เมื่อล้างเฮ็ด
หาหัวเอาอะ
ล้างเฮ็ดมาเมื่อ
หาหัว
ครับ
อืมนางนั่งขูดเอาคักแน่
ฮะ
อืมสิแล้วแล้วเฮ้ย
อืม
เออสิแล้วแล้วเฮ้ย
สิตายเลยให้ใครตื่น
ไปตู่โตแล้วเฮ้ยมันสิตายแล้ว
เออ
บ่ได้ปลูกจักเถื่อ
มาใส่อันเดอร์สารคิริน
โอ้ยเต็งที่พังไปกี่ดินเมียนเลย
โอ้ยมืดแท้เด้ นางเหยียบ
เฮ้ยเพิ่นจะมาเฮ็ดพอได้นะเฮ้ย
บ่แล้วได้เฮ้ยมาขี้หิน
เอ้
ไปเอามานะ
ยเฮ้ย
จะแลกของเราได้ไหม
บ่แม่ เออข่อยบ่ได้เอาได้นางว่ะ
อืม
เอามันอยู่ในหนีนะเฮ็ดเตาหนี
ว่าว่าเห็นว่าจะเอาไป เอาแต่อันนั้น
แจ้งว่าเฮ็ดพอเตาบ่แม่นติเฮ้ย
แล้ว
อึ่งเอ้ยมึงเอาน้ำมากินหน่อยอึ่ง
โอ้น้ำเย็นบ่มีหรอกเพื่อนครับ
น่ะเบิดแล้ว
ไม่แล้วนะครับนี่ก็แก่มาครับ
ลุงดำขึ้นเมื่อกับบอลงมาเนาะ
แม่ถอยนึง
เออ พอแกงละเฮ้ย
อืม เฮ็ดข้าว
เพลงน่ะเขาสั่งมันเฮ็ด
ไปในมื้ออื่นน่ะ
มื่ออื่นก็สิไปอีกทีเฮ้ย
อืม
ไปหัวขยองผู้
ข้าว
เด้เขาไอ้กองหากับเมื่อเมื่อกี้นี่ขี่รถ
อืม
ยังบ่ยอมอยู่เฮ้ยน่ะ
บ่แล้ว
เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวยังบ่ยอมบ่
อืม
ก็ไง
เฮ้ยเองขอกินในอยเด้อดอกหนึ่ง
แล้ว
เห็ดพอหนังมันเถาเลยเลยเองหางอยาก
หรือว่า
แล้วก็ มันอ่อนก็อ่อนนะ บ่ยาไป
ก็ก็ก็กระบอก
คนหาลายเฮ็ด
คนหาลายบ่เฮ้ย
อืม
อืมตาชะออน เมื่อวานนี้เองได้หลายกว่านี้
เออไปมือปากกันนั่นด้วยจังหวัดตาทุกนะ
ขายอยู่
มันคล้ายมาให้แม่เบิด
อืมเอาลงบัตรนายุ่งบ่
อืม
เฮ้ยบัตรบุญบังไพ่โตบ่ไปติ
ใช่
วันที่สิบสามบุญบังไพ่บัตรนายุ่ง
ข้าส่วนอยู่ไปคนไส้
เทพนชัยเด้อบ่เฮ้ย
อืม
อืมหน้านางกระดำพี่น้องเอ้ยกูมื้อนะ
เบิดแต่งเบิดแต่ง
นางบ่ได้แต่ง
ทาครีมหน้าที่ทาไม่ยา
ห้าก้อนมองเดียว
มันลูมลงไปก่อนหมองเดียวมันแตกเบิดเลยติลุง
อ่า
เอ เออได้
แต่กระสร้างมัน
คอยแน่
แต่กระสร้างมัน
พ่อเมื่อแล้วบังเบียเมื่อนี่
โอ้ย สิบ่มีมือแหละหันกะ นางมาแต่หาเห็ดอยู่ห้วยขะยองพวกพี่น้องเอ้ย
ย่างไป
ย่างไปบ่ได้ใกล้ๆโอ้ย
จมน้องลงในลูก
เสียให้น้องโอ้ย
เกือบกะเหียบาทนี่
ย่างไป
เกือบซบบ่
เกือบแข้งแข็ง
ก็ได้ว่าเกือบซบขั้นเกือบซบแลนดำน้อยใส่ไป
คือให้ทุกนั้น
พ่อพ่อ กระตุ้งไงพี่ลูกพี่ เอากระตุ้งไงพี่ลูก
อืมเอากระตุกใหญ่นะลูกขึ้นไปเปลี่ยนเอาน้ำลดน้ำเข้ามาเขาสิบ่เอาลงบ่
เฮ็ดกล้าได้นะนะ
อืม
ที่เราจอดนี่ก็วกเลย
เฮ้ยอันเฮ็ดอีหยังตัวกับบ่ได้เอาบ่ตัวน่ะ
อืม
ตัวเอาเฮ็ดพออย่างเดียวโอ้ยแต่หลอนคนเลย
อืม จะเฮ็ดเฮ็ดปวกก็เอาจะเฮ็ดเฮ็ดอะไรก็เอามันมี
อืม อืมหากบ่เห็นบ่เฮ้ย
มันบ่เห็น
ไปแต่เช้าบ่เฮ้ยหาเฮ็ดน่ะ
เออปัตหกโมงเจ็ดโมง
เป็นนั่นแหละก็เอาหวาน
ซื้อข้าวบ่เฮ้ย
ถือข้าวถือน้ำไปข้างใน
อืมเฮ้ยมึงบ่อยากตายผู้ว่าเพิ่นหยังมาฮอด
ว้าลอยขา
ได้เคยทงยาง
อืม
ทงยาง
ลอยขาออกกำลังกาย
อืม
ทงยางกูก็มี
ออกกำลังกายจะไปยังบ่ยอมนะ
ยังสิไปอยู่นางว่ะบ่ได้ยอมเด้อนางว่ะ
อืม
เต็งนะเต็งสิไปหาแต่เฮ็ดอ่ะนะเฮ้ย
อืมแม่น้องดำน่ะสิไปหาแต่เฮ็ดบ้านแบบน่ะเฮ้ยบัด
อืม
เฮ็ดทานนะเฮ้ย
เพราะว่าเขาเจ้ามันยาออกแล้วเขาจะว่ามัน
อืม
ยานะนะ
ห่วยแล้ว
อืม
มันนี้ยังได้อยู่
อืมก็จะว่ามันยา
โอ้ยได้พอปานนั้นแล้ว
อืมอืม
เฮ้ยถาคนนะเฮ้ยอื่นหาเฮ็ดทาน
อืม
เฮ็ดเอาเบิร์ดเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดปวกเอาเฮ็ดปวก
อืม อืมเอาเบิด
มันมี
อืม
ไปบ่เฮ้ยแคทบ่อื่น
อืม ก็บ่เคยเครียดมาอื่นอยู่
เฮ้ยเงียบ
อืม
มันเชียเลย
มันเสียแล้วยังเต็มแป้นอะยะอยู่มันเสียแนวใด <laughs>
เดียมจ้ะ
อืมบ่บ่
อืม เก็บบ่
เขาเจ้ากินคู่บ่เบื่อบ่บ่ได้ว่า
เออนะเฮ้ยตัวน่ะได้กินคู่มื้อบ่เฮ้ย
ว่าสี่มื้อห้ามื้อเลย
อันเฮ็ดพอน่ะ
อืม
ไม่เท่าแล้วบ่เบื่อบ่เฮ้ยหาแต่เฮ็ดมาสู่เรากิน
กินแห้งอันนี้ไม่ลืมเนาะ
เออ หาหนึ่งแล้วขึ้นจำแจวหนึ่งจำแจว
เออหนึ่งกินบ่เฮ้ย
แม่น
เฮ้ย
อืม
กระตาเต้งอันนี้
เออกะเต็งขูดไซว่าสิเออ
เออ มาเอาดอกผู้ชาย
อือ
อืม มาเอาดอก แต่ประมาณน่ะ
ก็ตาบ่
ว่าแต่ประมาณบ่
กระตาเต้งนี่ประมาณที่เฮ้ย
อืม
ฮอดอันอันบ้านสีเขียวละได้กระตาเต้งนี่
บ่
อืม มื้อนี้นะ กระตาเต้าแล้วบ่ประมาณเท่าของเต็ง
เอออยู่น้ำลังพอ
เออมันกำลัง
ได้เฮ็ดแม่งลายเลย
อืม
ได้เต็มกระตา
แกงแซ่บ
เฮ้ยตัวสีแกงหรือตัวสีหนึ่งบ่นี่
สไตล์แกงเห็ดขาวมันได้หนึ่งกับแจ่ว
อืมแกงเห็ดขาวแหละอันนี้นั่นสีหนึ่งจำแจว
อ่า อืม
มันก็แซ่บเลยเฮ้ย
แม่ตาว่าบ่ขายบ่ใส่ว้าย
อืม
เพิ่นว่าว่า
อืม
แต่เพิ่นมาแต่ซานแล้วมันซั่น
อืมอืม
เฮ็ดเต้นนะคะจะถามสื่อแซ่ๆเฮ้ย
บ่พอนี่
อืม อืม
เฮ็ดโพเฮ็ดอันนั้นแหละ
อืม
เฮ้ยตัวหนึ่งในตู้เย็นนะคะให้เต็งซะ
ไปหาให้มื้ออื่น
นี่ตู้เย็นนะใส่
เต็ง เต็งจะมือกินเด้นี่
ขายได้ไหม
อืมค่ะนะแม่สาวจอยบอกแม่น้องดำ
อืม
อากระต้นยังสิไปอยู่มืออื่น
ขายได้ไหม
พอเต้นก็บ่ได้แพงเก็บเฮ็ดพอเฮ้ย
อืม
เฮ็ดหยังโตก็เก็บต
ผู้สิพาสิพาเราขึ้นท้องีผม
หมอนี่
เออนางสาวจอยสิพาเลาะขึ้นเทิง
ขายได้ไหม
อืมขายนะแม่เออสาวจอยบอกแม่น้องดำขาย
เฮ้ยเจ้าสิเอาเมื่อยังเฮ็ดเตียวนี่เฮ้ย
ขายนะแม่เฮ้ยมันบ่ทันได้สุกกว่าสิ
ไปสิมาให้ยาย
เออมันบ่ทันได้สุกกว่าสิเฮ้ย
ยาย มันซุก
ผู้อื่นต้องกับหาใหม่เฮ้ย
ไปหาไม้สิหาใส่ตู้เย็นไว้
อืมอืมอืม
หาไม่เราเฮ้ยจังนาเต็งดำนา
อืม
เออพังเด้อ
เต็งบ่มีนะกินเต็งแต่ไปส่องมา
อืม
ไอ้ไปให้ไป
พาไปมื้ออื่น
โตมันบ่มีผู้กินเด้
อืม สองปากหนึ่งเนาะ
อืมสองปาง
คนคนกินเต็งอะไร
อืมลายแล้ว
ไอ้ไปเมื่อห้องโตน่ะมาให้เต็งเฮ้ย
เพิ่น
แม่แม่
พออีตู้ซอจอยน่ะบ่ฮอดใส่ดอก มันเหี่ยวเบิดเลย
อืมเฮีย
เอาเมื่อแล้วก็รดน้ำมันไว้ซะก่อนเฮ้ยมื้อมื้ออื่นเช้าจังปลูก
ทางฟ้าเบี้ยมันได้เบี้ยมัน
อืม
หนังอยู่
กิ้วไปแก้หักลายเบี้ยมันคอปักเบิด
อืม
อืม
ป้ามาถึงมองมันได้เลยให้พอนี่
อืมไปบ่ถึงหม่อง คันไปถึงหม่องนั้นได้หลายกว่านี้บ่เฮ้ย
ว่าเออ
ไปพลงที่กันนะ
อืม
นั่นใจน้องมองเกมมื้อไหนเนาะ
อืม
ความไปอันพาหัวยังระบ่จักบาด
บ่เฮ้ยอันมื้อไปกับอันยาด้วงนั่นได้หลายบ่เฮ้ย
ว่ากระต่ายก็เต็มหนึ่ง
ในดวงนะล่าหูจักเพิ่นว่าหูจักทางไป
อื ม
แล้ว
อันก็
แล้วก็เก็บน้ำนั่นแหล้วแล้ว
อันหักย่างไปนี่เฮ้ยไปกับยาด้วงน่ะกะ
อืมสองคน
เออเฮ้ยอันลูกสาวยาด้วงน่ะไปกรุงเทพบ่เฮ้ย
ฟังเทปแล้ว
เออเอานางบ่สิดำนากับไผสะปีนี่
สิจ้างอาเผื่อ
อืมโอ้ยอันลุงยิ้มก็จักเว้า
จ้างอาเผื่อ
ไปกรุงเทพแต่เฮิงได้
อืม
หาเฮ็ดไว้
ตั้งแต่ดองลงดูแล้วพุ่น
อืม
อันไปหันใด
เออ
อืม
หาไว้ให้ให้ลูกสาว
โอ้ยลุงยิ้มก็จักเว้าหยัง
จ้า หาเฮ็ดไว้ลูกสาวสั่น
อืม
สิได้สิมามาเกี่ยเขาเลยนะ
อืมนางไปเห็นงานหยังเฮ้ย
คือร้านอาหารบ่
เออ
สาวจ่อยเหาะก็บ่ได้ยิน
เนี่ย
ตามหาเห็ดกัน
เออสาวจอยนะห้องก็บ่ได้ยินตอนไปหาเห็ดนะ
หาเฮ็ดแล้วคนนี้ว่าซั่น แท้ฮอบป่าตุสิจี
อืมห้องจนปากสิจิอีกต่างคนต่างห้องกันก็เลยบ่ได้ยิน
อืมหากันถึงน้องอยู่
อืม อืม
ป่ามันกว้างป่ามันใหญ่
อืม อืม เฮ้ย
ไปว่ามื้ออื่นนี่ไปว่า
อืมไปบ่มาอื่น
ป่ามันกว้างหักป่ามันใหญ่ หักไปเห็นอันเท่าอันอันจักต่อหมอเดียวกันนะ
ป่ามันกว้างแต่ป่า
อืม
เฮ้ย
ป่ามันกว้าง
แม่บักดังกันเต็งปะนะเต็งบ่จะทางมาซ้ำ
ไปมาถึงหมองนั่นไปนะ
อืมไปบ่ถึงหมอง
เอาอีเลย สิน้ำจะถึงหมองผู้เดียวนี่
ไปบ่ถึงหมองนาง
เออมืออื่นถ้าวงแล้ว
อืม
หามาให้เบิ่ง
อืม
เออเต็งสีบ่ไปดอกเต็งขังอยู่เฮือน
อืม
ถ้าเอาละโอ้ยเมื่อวาน
อืม ตัวสิไปกับไผเฮ้ยมื้ออื่นน่ะ
อันถ้า
เดี๋ยวดู
เออเอามื้อนี้นางคือบ่ได้ไป
ถ้าจอยไปนะบ่ต้องห่วง
แล้วก็
เออ
ถ้าจอยไปนะบ่ต้องห่วงใส่สากินเฮือน
อืม
ได้
ไปนำกันกันยังยายเบิด
อืม แต่ไปนำกันนางก็ยังแบ่งเบิดเนาะก็แม่นางบ่แบ่งให้หมู่นางแห่งสิได้หลายได้นี่
แบบว่า แบบ ว่า เออลาแต่หมดแล้ว
อืมนางก็ฮูบให้
แต่ว่าเขาได้ผลกรรมผลกรรม
อืม
อืม
ฮูบให้พี่น้องนางแน่ไปนำกันเขาเจ้าบ่ได้
ป้าลุงแม่ง
เฮ้ยพี่น้องอันบ่แม่นพี่น้องนางแล้วบ่ได้
อืม
เต็งน่ะพี่น้องทางผัวเต็งน่ะ
ว่า
เออ
จะจะนั้นมันคนอื่นคนไกล
เออเจ้าน่ะมันคนอื่น
แม่ง
เออเขาน่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่นขูดแล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาเมื่อแล้วเฮ้ยเอ้ย
เพิ่นสิแกล้ง
เพิ่นสิแก
<laughs>
อ้าวก็ห้ามมึงว่าจะก็แกล้งเด้อเขา
หาหาว่าน
เออเออ
บ่ได้เอา
เพิ่นก็บ่ได้เอาเมื่อได้เฮ้ยต้องคำ
เออเออ เออเออ
ให้เพิ่น
อืม
ไม่แบ่งเอาได้
ให้แบ่งเอานะแม่บ่
อืม
แกทุนกับบ่ได้ยาแก
อืม
เอามานักหนาสิมา
แต่น้อยบ่ได้อึดดอกน้อยของเรา
อืมมันกำลังขึ้นเนาะเฮ้ย
ขึ้น
นี่น้ำต้มควีนกิน
มาก็ฮอดเดินได้พอกับลูกนะ ถ่าลูก
อืม
เดี๋ยวว่า
ถ่าลูกนิ้วรถเข็น
ลาละพี่น้องสะจ่อยกับสิเมื่อเลย
ไปแล้วไปแล้ว มือหาหนึ่งขาลงน้ำก่อน
อืมนางขู่เทศแล้วเลยเฮาได้ว่านางฮอดฮอดทีมฮอดแดนเลยมาเพราะยังนางขู่เทศกอดกอดอยู่